สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้ก็เป็นคิวของ Daniel Craig หนึ่งใน James Bond ขวัญใจมหาชนกันแล้วนะครับ ในบรรดาหนังบอนด์ทั้ง 5 ภาคนี้ ภาคไหนจะอยู่อันดับใดกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 ตกเป็นของ Spectre ครับ ที่ยอมรับจริงๆเลยว่ามันไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ แอบเป็นยานอนหลับได้เหมือนกัน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมก็ไม่อยากจะเอากลับมาดูสักเท่าไหร่ครับ ส่วนที่ชื่นชอบในภาคนี้มีแค่สาวบอนด์ประจำภาคนี้อย่างเมเดลินสวอนเลยครับ เพราะด้านฉากแอคชั่นก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากกว่าภาคที่แล้วๆมาสักเท่าไหร่ ดังนั้นภาคนี้จึงเป็นภาคที่ผมชอบน้อยที่สุดในคลิปนี้เลยครับ อันดับที่ 4 คือภาค Quantum of Solace ครับ เชื่อว่านี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งภาคที่ใครหลายๆคนไม่ค่อยชอบ สาเหตุสำคัญผมมองว่าเป็นเพราะมันมาฉายต่อจากภาค Casino Royale ซึ่งเป็นภาคที่ใครหลายๆคนชื่นชอบกันมาก แต่พอมาภาคนี้หลายๆอย่างมันดู drop ลงไปเยอะครับ และสำหรับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นภาคที่เน้นดูเอาสนุก เน้นฉากแอคชั่นเอามันอย่างเดียวจริงๆครับ ภาคนี้เลยตกมาอยู่ในอันดับที่ 4 เลยครับ อันดับที่ 3 อาจเป็นภาคที่เหนือความคาดหมายของใครหลายๆคนก็เป็นได้ครับ เพราะผมก็เพิ่งจะพูดถึงไปในอันดับที่แล้วนี่เอง นั่นก็คือภาค Casino Royale นั่นเองครับ หนัง James Bond ภาคเดบิวต์ของ Daniel Craig ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการ reboot ใหม่ ยอมรับว่ามันยังไม่ใช่ภาคที่โดนใจผมมากที่สุดขนาดนั้นครับ เพราะตอนดูครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันขาดรายละเอียดบางอย่างไป และผมก็ไม่ได้ดูภาคนี้ในช่วงที่มีกระแสอิ่มตัวของหนังบอนด์แบบตอนที่หนังภาคนี้เพิ่งเข้าฉายใหม่ๆ ผมเลยไม่ได้มีความต้องการอะไรที่แตกต่างจากแบบเดิมๆ เหมือนที่ภาคนี้เป็นนั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ Casino Royale อยู่ในอันดับที่ 3 ของคลิปนี้ครับ อันดับที่ 2 ตกเป็นของภาคสุดท้ายอย่าง No Time to Die ครับ เป็นภาคสั่งลาที่ทำได้ดีเยี่ยมและประทับใจจริงๆครับ ฉากแอคชั่นก็ยิ่งใหญ่อลังการ เนื้อเรื่องก็สนุกน่าติดตาม แม้หนังอาจจะมีความยาวมากไปสักหน่อย เพลงประกอบก็ทำได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะการนำเพลง We Have All the Time in the World ที่เคยใช้ในภาค George Lazenby กลับมาขับกล่อมบรรเลงในภาคนี้อีกครั้ง ช่วงไคลแม็กซ์ก็ซาบซึ้งและอิ่มเอมใจมากๆครับ โดยรวมแล้วผมจึงยกให้ภาคนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 เลยครับ และอันดับที่ 1 คือภาค Skyfall นั่นเองครับ หนังบอนด์ภาคฉลองครบรอบ 50 ปีที่ดึงเอารายละเอียดและองค์ประกอบสำคัญต่างๆกลับมาอีกครั้ง ตัวละครต่างก็โดดเด่น ไม่เน้นหนักหรือฉายเดี่ยวไปที่ James Bond มากจนเกินไป นอกจากการเดินเรื่องแล้วก็มีเหล่าตัวละครที่ช่วยขับเคลื่อนเรื่องราวของหนังภาคนี้ให้น่าติดตามเป็นอย่างมาก จึงเป็นภาคที่มีข้อติค่อนข้างน้อยเลยครับ สำหรับผมแล้วนี่ถึงเป็นภาคที่ดีที่สุดและสนุกเกินคาด เลยทำให้ชื่นชอบและประทับใจมากที่สุดนั่นเองครับ และเพื่อนๆล่ะครับ ชื่นชอบหนังภาคไหนในยุคของ Daniel Craig มากที่สุด หรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดอันดับของผมกันบ้าง ก็สามารถมาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ Bond Fan Forever ก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ